เสร็จแล้วจ้า ผักแพรวก็ผักแพรวนะคะ ผักแพรวฝรั่งไปเรียบ ด้วย การทำงานแป๊บเดียวเสร็จเลย 20 นาที เกือบครึ่งชั่วโมงแล้วค่ะ เสียงรถแทรกเตอร์ก็นู่นตัดหญ้าไม่ใช่แทรกเตอร์ค่ะ น้องข้าวตัดอยู่นู่นนะคะ ตอนนี้ เราก็เหลืออีกหน่อยนึงค่ะ ตรงนี้เนี่ย มันฝรั่ง เนี่ยค่ะ ที่เราเอามาปลูกทีหลัง พร้อมกันเมื่อกี้ เดี๋ยวก็จะทำการพรวนนะคะ ซึ่งต่อจากกอริตาตรงนู้นนะคะ กอริตานี่35กอเนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะ ตรงนี้ก็ต่อมา อันนี้ถ้าจำไม่ผิดโซลิดหรือ แอสปานะ แอสปากับทอฟอะ banana potato นั่นแหละค่ะ มันฝรั่งนิ้วอะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ป้ายอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ ก็เดี๋ยวเรามาทำกันต่อค่ะ อันนี้บลูเบอร์รี่ ดูค่ะ เริ่มเป็นแบบนี้แล้วนะคะ สีนี้ละ สีเดียวกับใบแล้วค่ะ มองไม่ค่อยเห็น เอ้ย ป้ายชื่อหายไปไหนหมดแล้วเนาะตรงนี้นะ ยังไม่ได้ทำป้ายแท็กมาติดเลยอ่ะ ป้ายหายแล้วนะ <laughs> สายพันธุ์เดียวกับอันนี้หรือเปล่าเนาะเนี่ย ถ้าจะใช่นะ แต่ว่าอันนั้นต้นใหญ่สองต้นนั้นเป็นคนละสายพันธุ์แน่ๆเลยอะ ถ้าจำไม่ผิด อ่ะ สายพันธุ์นี้คือสายพันธุ์อะไรเนาะ ปลูก สายพันธุ์อะไรเนี่ย สปาร์ตันหรือว่า เดนิชบลูเนาะ เอ้ย ไม่เห็นชื่อแล้วนะคะ ไปหมดแล้ว นี่ ดูผลเป็นช่อแบบนี้เลยทุกคน จุ่มแบบนี้เลยจ้ะ นี่ เราก็จะได้กินเนาะ ต้องเอาเน็ตมาคลุมแน่ๆเลย ถ้าไม่งั้นนกก็จอบไปหมด เดี๋ยวรีบทำงานก่อนนะคะ นี่ค่ะ เราจะเก็บสตรอเบอรี่ด้วยค่ะ